ลงไปพี่เต้ ลงไป หนูไปหารถ
น้ำมันหมดน้ำมันหมดเดี๋ยวเติมน้ำมันกัน
มันเงิน
เติมน้ำมันแป๊บนึง
พี่เลยรถตุกตุกบินได้ ขึ้น
งั้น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 
เอา
ขอโทษทีรถพี่มันแรง
รถตุกตุกบินได้ ขึ้นดิ
นิ้ว
เจ๊ก็สั่งการดิขึ้นขึ้น
งั้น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  เดี๋ยวนะ
เจ๊กับวงเร็วกับเข้าวงกับเข้าวง
ขึ้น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 
นี่อยู่ตรงนี้เองอันนี้
โอ้ยไม่มีรถเลย
ทำไมมันไม่ขึ้น
เร็วมาเร็วอยู่ตรงนี้เอง200 เมตร มันคล้ายๆเนี่ย ว่าวจุฬาที่ขาดอะแล้วมันปลิว
ทำไมไม่มีรถนะหนูมาหารถ
เร็ว เร็ว
ขอเจ๊จะเงินละใครมาปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ เจ๊กำลังจะบินเหินฟ้าแล้ว iPad เจ๊จะเป็นรูแล้วนะ งั้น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  เอาไว้
พี่เต้มอไซค์อยู่ตรง นู้น
Enemies ahead!
กดจน iPad จะเป็นนิ้วนิ้วเจ๊งอแล้วอ่ะ